เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเองLEELAB คลิปวิดีโอนี้จะเป็นข้อมูลของเผ่าวิญญาณเทพ Old Deus จากเรื่อง No Game No Life ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
リアルまでに救済なんて言わない。どんな道に襲われても勝てばいいだけの話。
ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันข้อมูลต่อจากนี้มีการสปอยนะครับ ใครที่ไม่อยากโดนสปอยขอให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อน ใน 16 เผ่าพันธุ์แห่งดิสบอร์ด Old Deus เผ่าวิญญาณเทพ เป็นเผ่าพันธุ์ระดับที่ 1 ใน Exceed ผู้ถือครองหมากพร โดยคำว่า Exceed เนี่ยเป็นชื่อเรียกโดยรวมของทั้ง 16 เผ่าพันธุ์ในดิสบอร์ดครับ ส่วนคำว่า Deus เนี่ยจะแปลว่าพระเจ้าหรือเทพในภาษาละตินครับ Old Deus ครับ พวกเขาคือเทพเจ้าของดาวดวงนี้เลยก็ว่าได้ครับ เป็นตัวตนที่มีพลังสติปัญญาสูงสุด ซึ่งไม่ได้มีแค่ตนเดียว แต่มีอยู่หลายตน พวกเขาอยากครอบครองดาวดวงนี้ครับเพื่อทำความปรารถนาของตนให้เป็นจริง ในอดีตเผ่า Old Deus เลยเป็นผู้ที่ริเริ่มมหาสงครามขึ้น เพื่อชิงตำแหน่งพระเจ้าหนึ่งเดียวในดาวแห่งนี้ โดยพวกมันทำสงครามเพื่อแย่งชิงสิ่งที่เรียกว่าซูเนียนสตาร์ซูเนียนสตาร์เป็นอุปกรณ์ความคิดครับ คนที่ครอบครองซูเนียนสตาร์ได้เนี่ยสามารถทำอะไรกับดาวดวงนี้ก็ได้ครับ ตามความนึกคิดของตนเองเลย ผู้ที่ครอบครองมันเนี่ยจึงถูกเรียกว่าพระเจ้าหนึ่งเดียวนั่นเอง โดยซูเนียนสตาร์เนี่ยเกิดขึ้นได้เพียงเงื่อนไขเดียวครับ นั่นคือมันจะปรากฏขึ้นต่อหน้าคนที่มีพลังมากที่สุดในดาวดวงนี้ครับเหล่าโอเดอุสที่ถือว่าเป็นเทพเจ้าของดาวดวงนี้ เรียกว่าพวกเขาคือตัวตนที่มีพลังพอๆกันครับเผ่าโอเดอุสเนี่ยจึงต้องฆ่าล้างกันเองครับเพื่อให้เหลือเพียงตนเดียว ดังนั้นครับโอเดอุสที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยจึงจะถือเป็นตัวตนที่มีพลังสูงสุด และจะได้ครอบครองซูเนียนสตาร์ไป นั่นเป็นสิ่งที่พวกมันคิดครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือต้องสร้างพลังงานที่สามารถทำลายล้างทั้งดวงดาวขึ้นมาได้ครับ เพราะนั่นคือพลังที่เหนือกว่าเผ่าโอเดอุสซึ่งเป็นวิธีที่ริคุกับชูวีคิดขึ้น โดยมหาสงครามนั้นก็มีมาอย่างยาวนานครับ ซึ่งก็น่าจะมากกว่า 100,000 ปีได้แล้ว แต่จุดสิ้นสุดมันก็มาถึงครับ เมื่อริคุโดราครับได้ทำให้ซูเนียนสตาร์ปรากฏขึ้น เพื่อหวังที่จะจบสงครามนี้ลง แม้ว่าริคุจะไม่อาจครอบครองซูเนียนสตาร์ได้ แต่เขาก็ขอให้เทโตโอเดอุสเทพเจ้าแห่งการละเล่นที่เกิดมาจากความปรารถนาอันแรงกล้าของริคุรับซูเนียนสตาร์และเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นแบบที่เขาหวังไว้แทน เทโตรับซูเนียนสตาร์ไปครับและกลายเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียว เขาเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้เป็นดิสบอร์ดโลกแห่งเกม พร้อมยุติสงคราม การฆ่าฟัน และบัญญัติพันธสัญญาทั้ง 10 ข้อขึ้นทำให้โลกนี้เป็นแบบที่ริคุอยากให้เป็นทำให้เผ่าโอเนอุสตัวอื่นๆเนี่ยสูญเสียสถานะของทวยเทพ และอยู่ภายใต้กฎที่เทโตสร้างขึ้นนั่นเองครับ เผ่าพันธุ์โอเดอุสเกิดมาจากดาวดวงนี้ครับ พวกเขาเกิดมาจากความรู้สึก ความปรารถนา ความนึกคิด ความเชื่ออันแรงกล้าที่สร้างพวกเขาให้เกิดขึ้นมา อย่างเช่นเทโตที่เกิดมาจากความปรารถนาของริคุโดราที่เขาอยากจะสร้างโลกที่สงบสุข โลกที่สนุกสนานผ่านการละเล่นด้วยเกม หรืออาโทสที่เกิดมาจากความคิดอันกระหายอยากและความรุนแรงในสงคราม โอเดอุสเป็นตัวตนที่ไม่มีรูปร่างแน่ชัดครับ พวกเขาจะมีลักษณะแบบไหนก็ได้ แล้วแต่สิ่งที่เขาอยากจะกลายเป็น ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่า เช่นเอลหรืออิมานิตี้ แก่นแท้ของพวกเขาเนี่ยจะเป็นความว่างเปล่า ไร้รูปไร้ลักษณ์ โอเดอุสจะมีสิ่งที่เรียกว่าอีเทอร์เป็นสัญลักษณ์ประจำตัว ที่แสดงถึงการดำรงอยู่ของพวกตน เปรียบเหมือนร่างจริงของพวกเขาเลยครับ เช่นอีเทอร์ของโฮโรที่เป็นความสงสัยและความเชื่อมั่น คือปากกาขนนกและขวดน้ำหมึก หรือโอเคนครับเทพเป็นการตีเหล็ก อีเทอร์ของเขาเนี่ยคือเตาหลอมขนาดใหญ่ ความสามารถของเผ่าโอเดอุส ความแข็งแกร่งของพวกเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเชื่อครับ อย่างที่ผมเคยพูดไป โอเดอุสดำรงอยู่ด้วยความปรารถนา ความเชื่อ พวกเขาคือตัวแทนของความเชื่อในสิ่งนั้นๆครับ อย่างในนิยายเล่ม 6 อาโทส เทพแห่งสงครามที่เกิดขึ้นมาจากความรุนแรง ความกระหายเลือดของหมาสงครามทำให้เขาถือเป็นหนึ่งในเผ่าโอเดอุสที่แข็งแกร่ง จนสามารถขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับเผ่าโอเดอุสตัวอื่นๆได้ หรือเทโตที่เก่งกาจในเรื่องของเกม ความเป็นอมตะ โอเดอุสถือเป็นเผ่าพันธุ์ที่ก้าวข้ามอายุขัยไปแล้วครับ พวกเขาจึงไม่อาจตายได้ด้วยสาเหตุทางธรรมชาติ การกำหนดรูปร่าง โอเดอุสสามารถเปลี่ยนร่างเป็นอะไรก็ได้ครับ ซึ่งร่างที่พวกเขากำหนดขึ้นนั้นไม่เชิงว่าจะเป็นหุ่นเชิดทีเดียว ปกติแล้วโอเดอุสจะกำหนดรูปลักษณ์ของตัวเองตามใจชอบครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยสามารถก๊อปปี้ร่างของเผ่าพันธุ์อื่นได้ด้วยก๊อปมาได้แม้แต่เสียงหรือกระทั่งความทรงจำเลย อย่างตอนที่โฮโรครับที่เป็นความสงสัยและความเชื่อมั่นปลอมตัวเป็นโซระทั้งรูปลักษณ์และเสียง พลังในการสรรสร้าง บางทีความแข็งแกร่งที่ทำให้เผ่าพันธุ์โอเดอุสนั้นยิ่งใหญ่ก็คือพลังนี่แหละครับ เผ่าพันธุ์ทั้ง 16 เผ่าในเอ็กซีดครับยกเว้นอิมานิตี้โดยส่วนใหญ่จะถูกสร้างขึ้นโดยโอเดอุสนี่แหละครับ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเอาไว้ใช้ต่อสู้ในสงคราม หรือเอาไปทำตามจุดประสงค์อย่างอื่น ความจริงพวกเขาสามารถสร้างเผ่าอิมานิตี้ขึ้นมาได้ด้วยครับ อย่างเช่นในตอนที่โฮโรสร้างร่างโคลนอันสมบูรณ์แบบของสเตฟานีโดราขึ้นมา และตั้งโปรแกรมให้มันเนี่ยทำตามคำสั่งของเธอ โดยเอสริลครับฟูเกลหนึ่งในสภา 18 ปีกล่าวไว้ว่า พลังในการสรรสร้างของโอเดอุสนั้นขึ้นอยู่กับพลังของตัวพวกเขาเองด้วย อย่างเช่นจิบริลเผ่าฟลูเกลตัวสุดท้ายครับที่อาโทสเทพแห่งสงครามสร้างขึ้นด้วยพลังสูงสุดของเขาทำให้จีบริลครับกลายเป็นฟูเกลที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งเธอเนี่ยสามารถไล่ฆ่าเผ่าพันธุ์ที่ลำดับสูงกว่าเธอได้ อย่างตอนที่เธอสามารถฆ่าเผ่าดราโกเนียด้วยตัวคนเดียวได้ นั่นหมายความว่ายิ่งโอเดอุสตัวนั้นแข็งแกร่งและทรงพลังมากเท่าไหร่ ตัวตนที่พวกเขาสร้างขึ้นก็ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้นครับ ในทางกลับกันหากเผ่าโอเดอุสตัวนั้นอ่อนแอ ตัวตนที่พวกเขาสร้างขึ้นก็จะอ่อนแอลงตาม ความแข็งแกร่งระดับสูงสุด จีบิลเคยกล่าวไว้ว่าแม้ฟูเกลทั้ง 200 ตนที่สร้างขึ้นเพื่อฆ่าเหล่าทวยเทพโดยเฉพาะจะรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับโอเดอุสก็ไม่อาจฟันธงได้ว่าจะชนะแน่นอน ซึ่งโอกาสที่จะแพ้นั้นสูงยิ่งกว่า จุดอ่อนของโอเดอุส วงจรภูต เผ่าโอเดอุสทั้งหมดเนี่ยเกิดมาจากวงจรภูตครับ พลังของพวกเขาเนี่ยจึงเกิดขึ้นมาจากวงจรภูตด้วยเช่นกัน หากวงจรภูตถูกทำลายไปทั้งหมดครับ โอเดอุสย่อมสูญเสียพลังไปแม้จะแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งก็ตาม การทำให้อีเทอร์ของพวกเขาได้รับผลกระทบทางใดทางหนึ่ง อีเทอร์เปรียบเสมือนตัวแทนการดำรงอยู่ของโอเดอุสตัวนั้นครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งของ หากอีเทอร์ของพวกเขาได้รับผลกระทบ เช่น ถูกทำลาย ถูกแย่งชิง หรืออื่นๆเนี่ยตัวตนของพวกเขาก็อาจจะหายไปหรือสูญเสียพลังอำนาจไปเลยนั่นเอง ความคิด ความเชื่อ และความปรารถนา ถือเป็นแหล่งพลังงานหลักของเผ่าโอเดอุสครับ แต่ทางกลับกันมันก็เป็นจุดอ่อนด้วยเช่นกัน อย่างเช่นอาโทสเทพแห่งสงคราม หลังจากที่เทโตขึ้นเป็นพระเจ้าครับ และบัญญัติพันธสัญญาทั้ง 10 ข้อขึ้น โดยไม่ให้มีสงครามหรือการสู้รบกันอีก ตัวตนของอาโทสที่ดำรงอยู่เพราะสงครามเนี่ยจึงอ่อนแอลงมากๆเลยครับ การปกครองของโอเดอุส เผ่าโอเดอุสไม่ได้อยู่ร่วมกันเหมือนเผ่าอื่นครับ พวกเขาอยู่แบบตัวใครตัวมัน ไม่ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ต่อเทโต แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีการรวมตัวกันเพื่อท้าชนกับเทโต บางตนก็อยู่ร่วมกันกับเผ่าพันธุ์ที่ตนเองสร้างขึ้น เผ่านี้เลยยากที่จะเจอตัว ถ้าไม่มีเส้นสายหรือสื่อกลางก็แทบจะไม่ได้เจอเลยครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่มีตัวแทนหรือสิ่งที่เรียกว่าราชทูตเพื่อติดต่อสื่อสารกับเผ่าอื่นเลย พวกโซระและชิโร่ครับเลยบอกให้โฮโรครับที่เป็นความสงสัยที่พวกเขาค่อนข้างสนิทด้วยเนี่ยเป็นตัวแทนของเผ่าโอเดอุสไปเลย เอาละครับ คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับเหล่าโอเดอุสที่มีการปรากฏตัวออกมากันดีกว่าครับ เทพแห่งสงครามอาโทสเขาคือผู้สร้างเผ่าปีกสวรรค์ฟูเกลและถือเป็นหนึ่งในเผ่าโอเดอุสที่ทรงพลังมากๆ อวตารของอาโทสครับเป็นชายร่างใหญ่เขาสูงกว่ามนุษย์ทั่วไปถึง2เท่า ร่างกายของเขามีกล้ามเนื้อดูแข็งแกร่ง เขามีเคราสีดำ มีดวงตาสีเหลืองทอง ด้านหลังของเขามีปีก 18 คู่ เมื่อไม่ได้ใช้งานปีกเหล่านั้นเนี่ยปีกเหล่านั้นจะคลุมตัวเขาเสมือนผ้าคลุม อาโทสเป็นตัวตนที่แสนโอหังครับ เขาเรียกตัวเองว่าเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุด เขาจึงโอ้อวดพลังของตนที่มีอย่างมหาศาล และเปรียบเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่าตนเป็นแค่วัชพืชหรือแมลงต้อยต่ำ อย่างไรก็ตามครับ เขาเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเทพประหลาดดูลึกลับ อาโทสหวังเสมอว่าจะมีคู่ต่อสู้ที่คู่ควรพอที่จะเผชิญหน้ากับเขาแบบตัวต่อตัวได้โผล่มา ถ้าหากเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่เล็กกระจ้อยร่อยแค่ไหน เขาก็ยินดีให้ความเคารพเหมือนอย่างที่เขานับถือริคุโดรา แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงแค่อิมเมนิตี้ก็ตาม ในช่วงมหาสงครามครับคือช่วงเวลาที่พลังของเขาสูงที่สุด เพราะพลังของโอเรอุสนั้นจะขึ้นอยู่กับแนวความคิด อาโทสที่เกิดมาจากความรุนแรงของสงครามเนี่ยจึงแข็งแกร่งที่สุดในช่วงเวลานั้น พลังของเขาแค่ 33% เนี่ยก็เทียบเคียงกับเผ่าโอเดอุสตัวอื่นๆได้แล้ว อาโทสได้สร้างเผ่าฟูเกลขึ้นครับ โดยมีกำลังหลักคือสภา 18 ปีก เพื่อกำจัดโอเดอุสตัวอื่นๆในช่วงมหาสงคราม โดยมีแอสดิลครับที่รับหน้าที่ถ่ายทอดคำสั่งของเขาไปยังฟูเกลตัวอื่นๆ หลังจากที่เขาได้สังหารฮาติเลฟ ราชันแห่งดราโกเนียได้สำเร็จ เขาก็อาศัยอยู่หน้าห้องบัลลังก์ของอาเวนเฮมตลอดเวลา เขาเฝ้ามองโลกเบื้องล่างอยู่บนบัลลังก์และคอยมอบคำสั่งให้กับแอสริลจัดการ และเพื่อจะได้เข้าใจถึงแนวคิดที่ว่าผู้แข็งแกร่งต้องพ่ายแพ้ต่อผู้อ่อนแอ อาโทสจึงสร้างจิบริลขึ้นมา ซึ่งถือเป็นฟูเกลตัวสุดท้าย เป็นตัวตนที่ขัดต่อกฎเกณฑ์ซึ่งได้รับพรแห่งความไม่สมบูรณ์ เป็นตัวตนต่ำต้อยที่สามารถฆ่าล้างทวยเทพหรือเผ่าอื่นที่อยู่สูงกว่าได้ ในช่วงใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของมหาสงคราม เผ่าเอ็กมาคิน่ากว่า 1,000 ตน ได้รวมตัวกันยิงเวทที่เรียกว่าทลายสวรรค์ใส่เผ่าอื่นในสงคราม เพื่อยั่วยุให้พวกเขาตอบโต้ด้วยพลังสูงสุด ซึ่งเป็นแผนของริคุและชูวี่ที่วางไว้ อาโทสก็หลงไปกับแผนนั้นด้วย เขารู้สึกฉุนเฉียวที่โดนพวกชั้นต่ำโจมตี เขาเลยตอบโต้ด้วยการใช้พลังของเผ่าฟูเกลทั้งหมด เพื่อปลดปล่อยการโจมตีขั้นสูงสุดที่เรียกว่าทลายเทพ เพื่อกวาดล้างทุกอย่าง การปลดปล่อยทลายเทพทำให้อาโทสและฟูเกลทั้งหมดอ่อนแอและหมดพลังลง แม้ว่าตัวละครหลายตัวจะบอกว่าอาโทสน่าจะถูกฆ่าตายโดยเผ่าเอ็กมาคิน่าไปแล้ว แต่ในนิยายเล่มที่ 9 ไอซิกตัวแทนของเผ่าเอ็กมาคิน่าบอกว่า พวกเขาไม่ได้ฆ่าอาโทสไปจริงๆ พวกเขาแค่ถอดอีเทอร์จากตัวอาโทสออกมาแทน ซึ่งก็ไม่ทราบครับว่าอีเทอร์ที่แสดงถึงการดำรงอยู่ของอาโทสนั้นคืออะไร ดังนั้นอาโทสในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ถือว่าตายครับ แต่ผู้คนในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ต้องการสงครามอีกต่อไปแล้วครับ ตัวตนของอาโทสจึงอาจจะอ่อนแอลงที่สุดในเผ่าโอเดอุสเลย แต่ต่อให้กลับมามีบทบาทอีกครั้งเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้พันธสัญญาทั้ง 10 ของเทโตอยู่ดี เทพแห่งช่างตีเหล็กโอเคน เขาคือคนที่สร้างเผ่าภูตดินอย่างดรอฟขึ้นมา ร่างอวตารของโอเคนเป็นชายชรา เขาปรากฏตัวออกมาให้เวกดราฟเนีย ตัวแทนของเผ่าดรอฟเห็น ซึ่งเวกมักจะเรียกเขาว่าคุณลุงครับ อีเทอร์ของโอเคนคือเตาหลอมขนาดยักษ์ซึ่งตั้งอยู่ที่ฮาเดนเฟล ประเทศที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของดิสบอร์ด เป็นดินแดนของเผ่าดรอฟ ว่ากันว่าเป็นโรงตีเหล็กที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่ ไม่ว่าวัตถุดิบแบบไหน หรือวัสดุแบบไหนก็สามารถหลอมได้ โอเคนเกิดมาจากแนวคิดของการก้าวไปข้างหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับการตีขึ้นรูปโลหะ หรือวัตถุดิบอื่นๆที่ต้องค่อยๆทำไป โดยโอเคนเชื่อว่าทุกสรรพสิ่งในโลกนี้รวมถึงตัวเขาเองด้วยล้วนมีไว้เพื่อเป็นวัตถุดิบในการตีขึ้นรูปและสร้างใหม่ เขาเริ่มมหาสงครามเพื่อแย่งชิงซูเดนสตาร์เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้เป็นแบบที่เขาต้องการ แต่ในที่สุดแล้วโอเคนก็ตระหนักได้ว่าตัวเขานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสมเพชเพราะทำเป็นแค่การตีเหล็กเท่านั้น ในยุคสมัยที่เทโตยังไม่ขึ้นมาเป็นเทพเจ้านั้น โอเคนที่ปกครองเผ่าคนแคระก็ถ่ายทอดแนวคิดเรื่องการตีเหล็ก และสิ่งที่เขาเชื่อไปสู่เหล่าคนแคระส่งผลให้คนรุ่นหลังมุ่งมั่นในการตีเหล็ก งานฝีมือทำให้เปรียบเสมือนทั้งชีวิตของพวกคนแคระมีแค่การตีเหล็กเท่านั้น ซึ่งมันได้สร้างความไม่พอใจให้กับโซราและฟีเอล เพราะแนวคิดแบบนี้มันทำให้ชีวิตดูไม่มีอะไรเลย อย่างไรก็ตาม ในสมัยอดีตนั้นโอเคนถือเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่ว่ากันว่าอาจจะครองโลกได้ เขายังเป็นบุคคลที่ริเริ่มมหาสงครามเพื่อแย่งชิงซูเนนสตาร์และคิดจะนำพลังของมันมาสร้างโลกใหม่ ในมหาสงครามครั้งนั้นเองที่โอเคนได้สร้างเผ่าคนแคระขึ้นมา ซึ่งเขาก็อยู่เคียงข้างเผ่าพันธุ์ที่เขาสร้าง ต่างจากไคนาสคู่ปรับของโอเคนที่ได้ละทิ้งเผ่าพันธุ์ที่ตนสร้างไป โดยโอเคนได้กลายเป็นเตาหลอมขนาดยักษ์ซึ่งเป็นอีเทอร์ของเขา โดยจิบริวได้ขนานนามมันว่าเพลิงแห่งโอเคนว่ากันว่าเตาหลอมยักษ์ดังกล่าวนั้น ไม่ว่าวัตถุดิบใดๆในโลกก็สามารถหลอมได้ และเตาหลอมยักษ์อันเป็นอีเทอร์ของโอเคนยังถือเป็นแหล่งพลังงานหลักของฮาเดนเฟลอีกด้วย ซึ่งมันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะไปยึดโรงตีเหล็กนั่นมา เพราะต่อให้ยึดมาได้เนี่ยก็ไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ เพราะในโลกนี้มีแค่เผ่าคนแคระเท่านั้นครับที่สามารถเข้าถึงพลังงานแห่งเปลวไฟได้ พูดง่ายๆก็คือคนที่สามารถหลอมและตีเหล็กขึ้นมาได้นั้น มีแค่เผ่าคนแคระเท่านั้น เทพแห่งผืนป่าไคนาส เขาคือคนที่สร้างเผ่าภูตแห่งพงไพรอย่างเอลขึ้นมา ในช่วงมหาสงครามพวกเอลได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในป่า ซึ่งผืนป่าดังกล่าวเป็นอีเทอร์ของไคนาส ซึ่งอีเทอร์ของไคนาสที่เป็นป่านั้นก็เรียกได้ว่ากำลังขยายอาณาเขตออกไปเรื่อยๆ ด้วยอีเทอร์ของไคนาสที่คอยปกป้องเหล่าเอลจากมหาสงครามทำให้พวกเอลบูชาไคนาสในฐานะเทพเจ้าที่แท้จริง ไคนาสมองเผ่าโอเดอุสตัวอื่นๆว่าเป็นเทพที่โง่เขลาที่คิดจะต่อต้านเขา ไคนาสเลยกล่าวหาเผ่าโอเดอุสทั้งหมดว่าเป็นเทพจอมปลอม เขาเลยทำการสร้างเผ่าเอลขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายล้างเผ่าโอเดอุสตัวอื่นๆและจะได้ตำแหน่งพระเจ้าหนึ่งเดียวไป ไคนาสให้การยกย่องเอลซึ่งเป็นบรรพบุรุษของฟีเอลที่ชื่อว่าทิงเนเวอร์แลนด์ว่าเป็นบุคคลที่เฉลียวฉลาด เขาคิดว่าทิงนั้นจงรักภักดีต่อเขามากที่สุด ตัวของทิงยังเป็นคนที่พัฒนาอาวุธลับของพวกเอลอย่างอาคาชิอันเซ่ที่เคยใช้ในมหาสงครามอีกด้วย แต่ทว่าในมุมมองของทิงที่มีต่อไคนาสนั้น ทิงมองไคนาสด้วยท่าทางเหยียดหยาม เธอประณามไคนาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเป็นเทพไร้ประโยชน์ไม่มีความสามารถ อย่างไรก็ตามครับ ด้วยอีเทอร์ของไคนาสที่ช่วยในการขยายขอบเขตของป่าไม้ นั่นเลยทำให้เอลเวนการ์ดประเทศของเอลกลายเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในดิสบอร์ดนั่นเอง แม้ในมหาสงครามไคนาสจะถูกมองว่าเป็นโอเดอุสที่แข็งแกร่งมาก แต่หลังจากที่เทโตขึ้นมาเป็นพระเจ้า ประเทศของเอลก็เปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นประเทศที่เน้นเรื่องการเมืองทำให้ไคนาสไม่มีบทบาทอะไรในปัจจุบัน และถูกมองว่าเป็นแค่ไอ้แก่ขี้บ่นเท่านั้น เทพแห่งการละเล่นเทโต เขาคือเผ่าโอเดอุสผู้เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวที่อาศัยอยู่ณตัวหมากรุกคิงขนาดใหญ่บนดิสบอร์ด เทโตได้รับตำแหน่งพระเจ้าหนึ่งเดียวมาในมหาสงคราม แม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าร่วมสงครามในครั้งนั้น แต่เพราะเขาได้ครอบครองซูเดนสตาร์ก่อนโอเดอุสตัวอื่นๆทำให้เขาขึ้นมาเป็นพระเจ้า และบัญญัติพันธสัญญาทั้ง 10 ข้อขึ้น พร้อมเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้กลายเป็นดิสบอร์ดที่ทุกสิ่งตัดสินกันด้วยเกมทำให้การฆ่าฟัน สงครามอันยาวนานสิ้นสุดลง เทโตปรากฏออกมาเห็นในรูปลักษณ์ของเด็กชาย สไตล์การแต่งตัวของเขาจะมีสัญลักษณ์ของไพ่และกระดานหมากรุก สีฉูดฉาดแสดงออกถึงความสนุกสนาน โดยเทโตมีนิสัยที่ร่าเริง ขี้เล่นเหมือนเด็กผู้ชายทั่วไป แม้ว่าเขาจะมีอายุมากกว่า 6,000 ปีแล้วก็ตาม จากกฎที่เขาตั้งขึ้นบนดิสบอร์ด ดูเหมือนว่าเทโตจะไม่ชอบความรุนแรงและการใช้กำลัง อาจเป็นเพราะสิ่งที่เขาได้เห็นในมหาสงคราม รวมถึงความปรารถนาของริคุที่ทำให้เขาเกิดขึ้นมา นั่นทำให้เขาดูใจดีและรักสงบ นอกจากนี้เทโตยังเป็นพระเจ้าที่นิยมมองดู ไม่ค่อยจะเข้าไปแทรกแซงโลกเบื้องล่างเท่าไหร่ นอกจากคนที่เขาสนใจจริงๆ เทโตยังไม่ค่อยชอบเผ่าโอเดอุสบางตนสำหรับเขาแล้วโอเดอุสบางตนนั้นน่าเบื่อ ในฐานะที่เขาเป็นผู้ชนะทุกเกม ความพ่ายแพ้ถือเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเขา แต่เขาก็ไม่อยากแพ้เช่นกัน นั่นอาจจะเป็นสาเหตุทำให้โซระและชิโร่ถูกพาไปยังดิสบอร์ดหลังจากที่เทโตพ่ายแพ้กับทั้งคู่เพราะเกมหมากรุก การถือกำเนิดและความเป็นมาคร่าวๆของเทโตนั้นต้องย้อนกลับไปในอดีต นานมาแล้ว ชายที่ชื่อว่าริคุโดราซึ่งมีนิสัยชอบเล่นเกมหมากรุกคนเดียว โดยเขามักจะจินตนาการถึงการมีอยู่ของสุดยอดเกมเมอร์ ซึ่งกำลังนั่งเล่นหมากรุกอยู่กับเขา และท้าทายให้เขาเล่นเกมด้วยความสนุกสนาน เทโตได้ถือกำเนิดขึ้นมาเพราะความปรารถนาที่อยากจะเล่นเกมด้วยความสนุกของริคุ และในช่วงจุดสิ้นสุดของมหาสงคราม เมื่อริคุสามารถเรียกซูเดนสตาร์ออกมาได้สำเร็จ แต่ด้วยความที่เป็นเผ่าอิมาเนตี้และไม่คู่ควร ตัวเขาจึงไม่อาจครอบครองซูเดนสตาร์ซึ่งมีอำนาจเหนือกว่าได้ เขาได้แต่ภาวนาเพื่อให้ใครสักคนมาช่วยเปลี่ยนโลกนี้แทนเขา ให้เป็นโลกที่เขาอยากให้เป็น ในช่วงสุดท้ายของชีวิตริคุ เขาได้เห็นสุดยอดเกมเมอร์ที่เขาจินตนาการถึงปรากฏตัวออกมา เด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเรียกตัวเองว่าเทโตะซึ่งเป็นโอเดอุสตนล่าสุดและอ่อนแอที่สุด ซึ่งเกิดมาจากความปรารถนาของริคุ เทโตได้เข้าครอบครองซูเดนสตาร์และประกาศยุติมหาสงคราม พร้อมบัญญัติพันธสัญญาทั้ง 10 ข้อขึ้นทำให้โลกนี้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล หลังจากสิ้นสุดมหาสงคราม เมื่อเอ็กซีทั้ง 16 เผ่าพันธุ์เริ่มเรียนรู้ที่จะรับมือกับวิถีชีวิตแบบใหม่ที่ต้องดำเนินด้วยเกม เทโตก็ได้ลองปลอมตัวไปเป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆ เพื่อสอดส่อง เล่นเกม และหาความเพลิดเพลินให้กับตน นอกจากนี้เขายังสนุกกับการเยี่ยมชมดาวต่างๆ และมิติคู่ขนานเพื่อเรียนรู้เกม รวมถึงกลยุทธ์ต่างๆ 6,000 ปีหลังจากสิ้นสุดมหาสงคราม ในระหว่างที่เทโตกำลังเดินทางเพื่อเยี่ยมชมดาวอื่นๆอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับพี่น้องคู่หนึ่งที่ว่ากันว่าไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเทียบได้ในทุกเกม จนถูกกล่าวขานให้เป็นตำนานประจำเมือง โดยความที่เทโตรู้สึกสนใจ เขาได้ท้าทายสองพี่น้องด้วยเกมหมากรุกออนไลน์ และนั่นทำให้เทโตพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกในชีวิตทำให้เทโตตัดสินใจพาทั้งคู่มายังดิสบอร์ดอันเป็นโลกของตน และมอบโอกาสให้ทั้งสองพี่น้องเข้ามาท้าทายบัลลังก์พระเจ้าหนึ่งเดียวจากเขาไปได้ ซึ่งสิทธิ์ในการท้าทายพระเจ้านั้น ทั้งโซระและชิโร่จะต้องรวบรวมทั้ง 16 เผ่าพันธุ์มาให้ได้ ก็คือเอาทั้ง 16 เผ่าพันธุ์มาเป็นพวกให้ได้ครับ โดยยึดตามพันธสัญญาทั้ง 10 หากทำได้ก็จะมีสิทธิ์ในการท้าชิง ตั้งแต่นั้นมาเทโตก็เฝ้าติดตามพวกโซระอยู่ตลอด ความแข็งแกร่งของเทโตนั้นคงไม่ต้องพูดถึงครับ เรื่องการต่อสู้เราจะไม่ทราบ แต่เรื่องเกมนั้นเขาแข็งแกร่งมากๆ อย่างที่เราทราบเผ่าโอเรอุสจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นตามความปรารถนาความเชื่อ ด้วยพันธสัญญาทั้ง 10 ข้อที่ทุกคนในโลกต่างก็ต้องเล่นเกมเนี่ยมันยิ่งเป็นตัวเพิ่มพลังให้กับเทโตยังไม่ต้องสงสัย อีเทอร์ของเทโตนั้นก็คือซูเนนสตาร์ครับ หากเขาถูกแย่งซูเนนสตาร์ไปเนี่ยอำนาจของเขาก็คงจะสิ้นสุดลง เทพแห่งความสงสัยและความเชื่อมั่นโฮโร เธอเป็นผู้สร้างเผ่าเพลงชัยจักรกลเอ็กมาคินาโฮโรถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติสัมปชัญญะตนแรกและเก่าแก่ที่สุดในโลก เธอยังเป็นตัวแทนที่ประกาศถึงการดำรงอยู่ของเผ่าโอเดอุส โฮโรมีตัวตนอยู่ในร่างของมิโกะผู้นำแห่งเผ่าแวร์บีส สาเหตุนั้นมาจากเงื่อนไขในการชนะเกมที่พวกเธอเคยเล่นกันเมื่อมิโกะยังเด็ก แม้ปัจจุบันเธอจะเป็นตัวแทนของเผ่าโอเดอุส แต่เธอก็ยังไม่ได้ครอบครองหมากแห่งวงวานของเผ่าพันธุ์ เนื่องจากการเป็นตัวแทนของเธอนั้นยังถือว่าไม่เป็นทางการ หลังจากที่โฮโรได้เล่นเกมที่ชื่อว่าซูโกโรคุ ซึ่งเธอก็ได้พ่ายแพ้แก่พวกโซระในเกมนั้น และด้วยความเก่งกาจของโฮโรเองทำให้พวกโซระขนานนามใหม่ให้กับโฮโรว่าเทพแห่งเชาวน์ปัญญาแทน รูปลักษณ์โดยรวมของโฮโรนั้นเป็นแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมที่เน้นสีสันตามธรรมชาติ เธอสวมหมวกครุยสีขาวที่มีริบบิ้นสีเหลืองส้มประดับอยู่รอบๆ และสวมหน้ากากแบบญี่ปุ่นโบราณที่มีรูปร่างเหมือนสุนัขจิ้งจอกข้างซ้าย ซึ่งแสดงออกถึงธรรมชาติที่เปรียบเสมือนตัวแทนของเธอในฐานะเทพเจ้าแห่งความสงสัยและความเชื่อมั่น โฮโรมีผมยาว สีผมมีการไล่สีเริ่มจากสีม่วง สีน้ำเงินและสีเขียว ซึ่งเธอมักจะถือพู่กันและขวดหมึก ซึ่งเป็นอีเทอร์ของตนเองติดตัวไว้ตลอด ตัวของโฮโรนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างไร้เดียงสา มีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกภายนอก ทำให้เธอชอบถามอะไรต่างๆกับโซระอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากอยู่ในร่างของมิโกะเป็นเวลานาน เธอเลยไม่คุ้นเคยกับสิ่งรอบตัวเลย โดยโฮโรเปิดเผยกับโซระว่าความทรงจำที่เธอมีอยู่คือความทรงจำของมิโกะเท่านั้น พูดง่ายๆคือเธอไม่มีความทรงจำที่เป็นของตนเองเลยครับ และเมื่อโฮโรถูกถามคำถาม เธอก็มักจะตอบกลับด้วยคำถามอื่นกลับไปเสมอ โฮโรจะเป็นคนที่ชอบเขียนอะไรต่างๆ ลงบนกระดาษม้วน เนื่องจากเป็นเทพแห่งความสงสัย โฮโรจึงสงสัยแม้กระทั่งการดำรงอยู่และการเกิดขึ้นมาของตนเอง เธอยังถูกบังคับให้เป็นไอดอลโดยโซระและชิโร่ ซึ่งหมายความว่าเธอจะมีความสามารถด้านการเต้น ร้องเพลงหรืออะไรพวกนั้น ในทางเทคนิค โฮโรยอมแพ้เกมให้กับพวกโซระและชิโร่ เพราะเธอเคารพนับถือในตัวทั้งสองคน ที่สามารถเข้าใจเกมทั้งหมดของเธอได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีก่อนที่เธอจะอธิบายจบเสียอีก ซึ่งเธอก็บอกภายหลังอีกด้วยว่า เพราะโซระและชิโร่ต้อนเธอให้จนมุม มันเลยเปล่าประโยชน์หากจะเล่นต่อ ความแข็งแกร่งของโฮโร ในฐานะที่เป็นเผ่าโอเดอุส เธอมีพลังมหาศาล ในช่วงนิยายเล่ม 7 และ 8 โฮโรสามารถสร้างบอร์ดเกมขนาดใหญ่ที่ทอดยาว 3,500 กิโลเมตรบนท้องฟ้าได้ อีกทั้งยังสร้างภูมิประเทศ และวัตถุทุกประเภทที่สามารถสร้างได้ เธอยังเป็นผู้สร้างเผ่าเอ็กมาคินาเพื่อไว้ใช้ตอบคำถามอันไม่รู้จบของตัวเธอเอง และว่ากันว่าโฮโรเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือกว่าห้วงมิติ แน่นอนว่าเธอยังมีความสามารถอื่นๆอีก จุดอ่อนของโฮโร ในฐานะที่เธอเป็นเทพเจ้าแห่งความสงสัย จึงมีหลายสิ่งที่เธอไม่แน่ใจทำให้เธอตั้งคำถามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับการกระทำของตนเองหรือผู้อื่น แม้กระทั่งสงสัยในการดำรงอยู่ของตนเอง จนมันเกือบทำให้เธอหายไป เพราะพลังของโอเดอุสจะขึ้นอยู่กับความเชื่อครับ บางทีในวันที่โฮโรเลิกสงสัย เธอก็อาจจะหายไปเลยก็ได้ โฮโรนั้นเป็นชื่อที่โซระและชิโร่ตั้งให้ครับ ซึ่งมันแปลว่ากลวงโบว่างเปล่า หรือจะแปลว่าไร้ความหมายก็ได้ครับ เทพแห่งความรักอัลรัม เป็นตัวตนที่สร้างเผ่าแฟรี่ เผ่าภูตพรายขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาหรือเธอเลยครับ มีแค่ชื่อเปิดเผยออกมาเฉยๆ และก็มีคนหนึ่งครับที่ไม่มีข้อมูลเหมือนกัน เป็นคนที่คอยพูดคุยกับเทโต โดยมันเอาแต่ถามคำถาม คิดเองเออเอง และมีแนวความคิดที่แตกต่างกับเทโต โดยเขาถูกอธิบายว่าเป็นตัวตนที่ไม่สมบูรณ์เพราะสูญเสียพลังไป เอาละครับนี่คือข้อมูลคร่าวๆของเหล่าโอเดอุสที่มีการปรากฏตัวออกมาครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยหากมีนิยายเล่มใหม่ออกมานะครับก็จะมีโอเดอุสตัวอื่นโผล่ออกมาอีกก็ได้ ซึ่งไว้ผมค่อยไปเก็บข้อมูลให้อีกที เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day, night and day.